สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องก้อย Good Sure Glass เหมือนเคยนะคะ น้องก้อยจะพาชมลูกค้าติดฟิล์ม V-Kool แท้อีกหนึ่งคันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้รถลูกค้าเข้ามาเลือกใช้บริการเราเป็นรถยี่ห้อ LOTUS รุ่น Eletre เป็นรถรุ่นใหม่ของวงการณตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกติดฟิล์ม V-Kool เพราะว่าคุณลูกค้าเน้นกันความร้อน เน้นการขับขี่ตอนกลางคืน และเน้นมีความ p r i v a t ส่วนตัว เดี๋ยวก้อยพาชมภายนอกรถก่อนนะคะ อันนี้บานหน้าคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นฟิล์ม V-Kool แพ็กเกจ Solitaire รหัสที่ลูกค้าเลือกใช้คือ VK30 ความเข้มอยู่ประมาณ 40-50%นะคะรอบคันคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว Royal Privacy รหัสก็คือ VK10 ตัวนี้แสงส่องผ่านประมาณ 13%ความเข้มอยู่ประมาณ 75%นะคะ จะมีความ private แบบกลางๆ เดี๋ยวก้อยพาชมรอบๆคันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องก้อยจะพาชมภายในรถแล้วมองออกไปว่าเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวรับชมจากบานหน้านะคะ ลูกค้าเลือกใช้ความเข้มประมาณ 40-50 จึงเลือกใช้เป็นรหัส VK30 นะคะ แล้วก็ส่วนรอบคันจะเป็น VK10 การมองออกไปจะมีความแตกต่างกัน เพราะว่ารถรุ่น LOTUS Eletre ตัวนี้เนื้อกระจก 3 บานหลังเป็นชุดชาดำส่วน 3 บานหน้าจะเป็นสายฟ้านะคะ ส่วนหลังคาคุณลูกค้าก็เลือกเน้นกันความร้อนนะคะ แล้วก็เน้นการมองวิสัยทัศน์ด้วยคุณลูกค้าจึงเลือกใช้เป็น VK30 ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดฟิล์ม V-Kool แท้สามารถติดต่อที่ Good Sure Glass ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้เยอะๆนะคะ